กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รวมเนื้อรวมตัวรับชมรายการช่องสารพัดสารเพนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก โหน่งไทยถีบนะครับโหน่งไทยถีบ รถดำรถไถคลาสสิกนะครับ ก็จะมาสัมภาษณ์แกนะครับว่าแกทำอะไรอยู่บ้างนะครับเลี้ยงอะไรอยู่บ้างนะครับเกษตรแกทำแบบพอเพียงนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปเรียกแกดูกันนะครับว่า แกมายังไงนะครับแกทำอะไรอยู่นะครับ ก็บ้าน นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับวิวเป็นยังไงนะครับ น้องน้อง อยู่บ้านไหมเนาะอย่ามองมาดิครับ อ้าวนะครับคุณแม่เห็นไหมเนาะทักทายกล้องหน่อยแม่ อืมแม่คุณโหนงนะครับ อ่า อ่าเป็นไงครับคุณโหนงสวัสดีครับอ๋อ
อ๋อสวัสดีครับโอ้ สวัสดีช่องสารเพสารเพครับแม
นะครับ เอ่ อนะครับที่รวมเนื้อรวมตัวนะครับวันนี้ก็มาจะไปสัมภาษณ์มีขาตั้งกล้องไหมเนี่ย อืม
เอ่อตอนนี้ทำแบบอยู่ครับกล้อง
อืมขาขาตั้งกล้องนะ
ครับมี
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมมาผมก็จะมาโอ้ยพูดอะไรพูดไม่ออกเลยมา ดูบ้านดูเศรษฐกิจนะครับที่คุณโหน่งเขาทำนะครับว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเองเนาะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับเนี่ย
เออพอดีเลี้ยงไก่ไว้หลังบ้านแล้วก็หนู
อ๋อหนูหนูอะไรครับหนูนา
หนูหนูนะใช่ใช่
อ๋อหรือคิดว่าหนูท้องขาวขาวขาวอวบๆผมจะได้ขอสักหน่อย
เออถ้าดื่มก็ไปร้านอาหารนะ
เออ <laughs> รายการโควิดโอ้มีกาแฟมาฝากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของมาฝากด้วย อ๋อนะครับ โอเคมีรถมานะครับไม่มีอะไรนะครับคนไทยมีอะไรมาเอานะครับ ไม่ติดยี่ห้อนะครับเออนะครับคุณโหน่งไทยทิพย์
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณช่องสารเพครับ
อ่าเดี๋ยวไปดู
เออ
ไก่คุณโหน่งครับ
ไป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 
ซื้อซื้อมาตัวเท่าไหร่ครับ
อ่าตัวละสองร้อยนะเห็นพี่สาวซื้อมา
อ๋อ ไปเลยครับพาไปเลยเดี๋ยวผม
โอเคครับโอเค
เดินตาม พยายามกระชับ ราคาตั้งกล้องซื้อเท่าไหร่เนาะ
โอ้ราคาถูกๆสองร้อยกว่าบาทเอง
เอออ๋อมีหนูมีหนูท้องขาวไหมครับถ้ามีหนูท้องขาวก็บอกนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาดูนะครับหนูขาวๆอวบๆนะ
อ๋อราคาก็ร้านไปจะ
เออเดี๋ยวถอดเองเออถอนขนเอง <laughs> ฝาก เอฟ ซี นะครับฝากช่องตอนนี้ทำ YouTube อยู่ไหมครับคุณโหน่งครับ
อ๋อทำอยู่ครับทำอยู่ครับ
อ๋อช่องช่องชื่ออะไรครับ
อ่าเดี๋ยว
โหน่งไทยถีบ
ครับหนองไทยถีบการเกษตรและรถดำคลาสสิก
เออเอาพูดใหม่ชัดๆสิครับ
หนงไทยถีบ รถการเกษตรและรถดำคลาสสิก
เออผมอาจจะติดขัดนะครับ
ใช่ครับว่ามันชื่อยาว
เอ อชื่อยาวนะครับตั้งชื่อยาวก็
อันนี้เป็นเป็นเป็นแหนแหนแดงครับ
ต่อไป แหนแดงอันนี้เลี้ยงไว้ทำไมครับนี่
อ๋อไว้อาหารไก่ครับ
ไว้หารไก่
ผสมกับข้าวพวกไอเศษข้าวเศษไอ เศษข้าว
อืม
พวกเศษข้าวเหลือข้าวที่ เหลือมาแล้วก็ ใส่ผักใส่แล้วก็ผสมจะได้มีโปรตีน
อืมทั้งหมดเลี้ยงไก่กี่ตัวครับเดี๋ยวพาไปดูไก่เลยครับ
สิบห้าตัว
อืม ตัวสองร้อยสิบห้าตัวเป็นเงินกี่บาทเนาะนี่ บวกเลขไม่ค่อยถูก
แต่นี้ไอ้ไอ้สิบตัวนี้ซื้อมานะครับสิบตัวชุดนี้ชุดแรก ไอ้ชุดนี้ของหลวง
อ๋อพี่ไทยนะ อ๋อมีหลวงแจกด้วย
ครับหลวงหลวงเข้าเข้าโครงการหลวงมา
อ๋อ อืม บ้านทำนาไหมครับคุณหนุ่มครับ
อ๋อทำครับ
ทำปีหนึ่งกี่ไร่ครับ
เอ่อก็สิบสองไร่นะครับ
อ๋อสิบสองไร่นะครับอ๋อ
อันนี้อันนี้ชุดชุดใหม่
อืมตอนนี้ไข่นะครับเก็บไข่ไข่วันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไข่เก็บไข่
วัน
วันละ ช่วงนี้ตอนแรกตอนแรกก็สิบห้าปกติเต็มสิบห้าแล้วมาเพิ่งช่วงหลังนี้ก็ประมาณ
อืม
ห่างๆหน่อย ก็ประมาณสิบ
อืม
สิบฟองช่วงนี้
อ๋อสิบฟองต่อวันนะครับ
กับปกติปกติเต็ม
ก็
เก็บเต็มเก็บเต็ม
อืม แล้วหนูนะครับหนูหนูหนู
โอ้หนูต้องเดี๋ยวเอ๊ะไม่ได้เอาแค่มา ใช้ไฟส่อง
รวมสร้างเดินหลุงเดินโลงเนี่ยมันเท่าไหร่เนาะกี่บาทเนี่ย
อันนี้ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าพี่สาวสร้างไปไปเท่าไหร่เมื่อก่อนเป็นไอ้ทำโรง
ใช้งบ เยอะไหม อืม
เอ่อปุ๋ยปุ๋ยไส้เดือน
อืม ตัวนี้เป็นนี่เนาะ
ครับ
เป็นโหนงก็เดี๋ยว สักถ่ายสักห้านาทีเดี๋ยวก็เปลี่ยนนะครับก็ให้โหนงเขาไปตัดต่อเอง
ครับแต่ว่าไม่ได้เอาไอ้มันต้องใช้ไอ้
อ๋อ
นะครับหนูอันนี้ตัวพันแม่พันสามตัวตัวผู้ตัวเดียวก็แม่สามเมื่อก่อนเป็นเป็นคู่สี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมืดหน่อยนึงครับพี่น้อง
ครับเพราะไม่ได้เอาไฟฉายมา
เออนะครับแต่กล้องผมก็โอเคครับ
อ่า อ่าอันนี้ก็เมื่อก่อนเป็นสอง สองบ่อเป็น
อืม
สี่คู่เออสองคู่นะครับแต่ว่ามันตัว
ใหญ่แบบมุมนะครับ
รู้สึกตัวผู้หลุดไปแล้วผมก็ยัด
อืม
เอามาใส่เป็นรวม ตัวเมียสอง ตัวผู้หนึ่ง
อืม
อันนี้ออกมาแล้ว
อืม
เนี่ยอันนี้ลูกมันครับ ที่ผมแยกไว้
อันนี้อันนี้ออก
อันนี้ชุดแรกครับ
ออกลูก มันผสมพันธุ์กันเองหรือยังไงครับหนูนี่
ครับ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 ลอยเขาผสมพันธุ์มาผมซื้อมา
อ๋อ
ครับอันนี้ลูกมันเจ็ดตัว
นี่ครับนี่เห็นไหมชัดไหมครับดูนะครับ
อืมอันนี้เจ็ดตัว
อ๋อ แล้วเราไม่ต้องผสมพันธุ์ให้มันเหรอครับ
ครับเพราะว่าเขาซื้อต่อจากต่อเขาอ่ะเขาจะจับมาแบบ
อืม
สี่เดือนอ่ะสี่เดือนมันจะออกมาให้อ่ะ
อ๋อ มันมัน แป๊บเดียวมันเอากันแป๊บเดียวมันเอากันเลยใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนคนอ่ะ
อ๋อ <laughs> ผม พูดอะไรไม่มันก็คือผสมพันธุ์ผมพูดผิดโอ้ย
อ๋อไม่เหมือนคนเอาใจไง
โอ้ยให้ผมพูดกลางมากๆผมเริ่มเจ็บกกลิ้นนะคุณโหน่งนะคุณพูด กลางเยอะนะเนี่ย
อันนี้ก็อาหารอาหารนี่ก็หมดแล้ว
เออ ครับ
อันนี้ก็ข้าวข้าวผสม
ก็ ก็จะ นี่นะครับว่าจะมาสัมภาษณ์แกหลายทีนะครับพอดีก็ไม่ว่างสักทีนะครับ
ครับ
ธุรกิจแกแกก็อยู่บ้าน ทำนะครับก็ทำนาสิบสองไร่จ้างเขานี่ไถปีหนึ่งเท่าไหร่คิดจะออกรถไถไหม
ก็อยากอยู่ครับแต่ว่า
อืม
มันอยู่อยู่ที่เงินนะครับ
อืมอยู่ที่เงินนะครับคนคนไม่ทำนาไม่รู้นะครับว่ารถไถมันสำคัญแค่ไหนนะครับ
ครับอยู่ที่เงิน ใช่ ใช่
เอ่อถ้าไม่ติดยี่ห้อนี่อะไรนะครับอันนี้ก็ผมก็ทำไปดูนะครับ
ครับ
ตัวเต็มของผมนะครับ
ครับ
ในที่ย้อนมานะครับก็มีรูปมีอะไร คิดมาหลายปีนะครับ คิดมาหลายปีก็ ว่าจะเอารถไถรถอะไรนะครับ แต่ว่า ก็ยังติดอยู่เงินนะครับอยู่ติดเงินติดอะไรบ้างนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวพักกันเดี๋ยวไปไปไปดู
ติดสาวไหมติดติดสาวไหมติดสาวไหม
<laughs> ติดสาว <laughs> คุณนี่ คุณโหน่งเนี่ยเอาเอาผมสเละเลยนะเออไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันกาแฟกินได้นะครับกินโชว์เลยครับวันนี้ซื้อมา
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้เสียค่าโฆษณาเขาไหมเนี่ย
น้องนะครับ
ต้องติดก่อน
อ๋อไม่เสียครับไม่เสียครับโอ้โหกินรสชาติอร่อยครับ
ครับเออ
อืม
ไม่มีค่าติดโฆษณาเขาใช่ไหมเนี่ย
ครับ แล้วยังไงครับหนูนี่ หนูนี่ขายไปบ้างหรือยังหรือว่าไว้กินเอง
ยังยัง ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งมา
อ๋อไม่ไม่ชุดที่แล้วนี่เรื่องชุดชุดไหนแล้วนี่
ชุดเนี้ยชุดเนี้ย
ชุดแรกเลยใช่ไหม
ครับชุดแรกครับเพราะว่าตอนแรกว่าจะขายที่มันออกลูกมาหรือไม่ขายตัดสินใจ
อืม
ก็เป็นชุดนี้ที่ว่าออกลูกมา
อืม อืมอืมแล้วไก่นี่อันนี้ชุดใหม่ใช่ไหม
ไอ้สิบห้าตัวไอ้ห้าตัวชุดใหม่นี่ชุดเก่า
อืมอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเปลี่ยน
เลยผมต้องผมต้องแยกไง
อ๋อ
ว่าชุดชุดเก่าชุดใหม่มันมันมันอยู่ไม่ได้
อืม
ผมลองลองให้รวมกันแล้วนะครับ พอดีไอ้ชุดเก่าอ่ะมันจิกชุดใหม่ ต้องแยกกันเลย
อืม อ๋อถ้าซื้อมาต้องแยกกันพวกใครพวกมัน
ครับ ครับเพราะว่าว่าถ้าถ้าซื้อซื้อพร้อมกันจะได้อยู่ไปไปก็ด้วยกันได้เขาเขารวมได้ใช่ไหม
โอ้โห อืมใช่
แล้วนี่มาชุดใหม่อันนี้ชุดชุดเก่า พอชุดชุดใหม่มาชุดเก่าก็ใหญ่แล้ว
อืม
ชุดใหม่มามา ชุดเล็กเออชุดน้องตัวน้อย
อืม อันนี้ก็เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ทำโรงทำอะไรเลี้ยงไปนะครับ
เนี่ยครับเอ่อ
อืม
หัวหารตก เดือนละเดือนละสี่ร้อย
สี่ร้อยนะครับ
ตกเดือนละสี่ร้อย
อ่าคำนวณนะครับ เดือนละสี่ร้อยขายได้
อ่า
วันละลูกไปต่อตัวเนาะ
ใช่แล้วก็
เออ
สองสองวันแผง
อืมสองวันแผงนะครับ ก็แผงละแปดสิบบาทนะครับกระสอบหนึ่งเท่าไหร่เออ
จะ สอบ เอ่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามเอ้ยสี่ร้อยเจ็ดสิบ
นะครับ อ๋อสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับก็
ครับ
อันนี้อยู่ได้กี่อาทิตย์นะ
ประมาณเดือนนึง
เดือนหนึ่งนะครับ
ถ้าถ้าถ้าอย่างอย่างเร็วถ้าถ้าไม่ผสมก็ว่า ตามเดือน
อืม
ก็คือไม่ผสมผสมไอ้ เนี่ย
พี่นงแกรอนะครับอันนี้เดี๋ยวขอแทรกพี่รอแต่ว่ามันช่วงโควิดนะครับผมก็มาถ่ายต้องใช้แมสใช้อะไรนะครับ
คนพวก ครับ
ก็อยู่ที่การป้องป้องกันตัวนะครับ เอ่อผมมาก็ save ตัวนะครับ อยู่ห่างกันสองเมตรนะครับ ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ครับ
ครับ
เอ่อเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อาบน้ำครับแกเหม็นแกคนสะอาด <laughs> เอ่อเย้าเล่นเล่นนะครับ
คุณคุณคนอ่านอ่ะ สกปรกเลยนะถ้าคนอาบน้ำมาเป็นคนสกปรกสกปรก
เออ เออ อ่าโอเคครับคุณโหน่งครับยังไงก็ ฝากช่องเลยครับฝากช่องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้
ขอ ครับฝากช่องอะไรพี่ช่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้ช่องสารพัดสเปครับ
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมจะฝากช่องใหญ่ๆให้ครับว่า
อืม
ผมก็ ผมก็ติดตามช่องใหญ่อยู่ครับเพราะว่า
อืม
ผมมีช่องใหญ่ คอยดูแลคอยคอยติดตามเขาอยู่อะแล้วผมจะฝากให้
อืม อ๋อครับ สโลแกนของช่องคุณว่าไงครับของช่องผมนี่ ของผมนี่ไม่ต้องสนใจใครนะครับสโลแกนคือคิดจะทำก็ทำครับถ้าไปรอคนอื่นไม่ได้ครับ อ่าก็พูดง่ายๆเอา ทักทายมีสโลแกนขึ้นต้นของช่องหรือยังครับของคุณโหน่งครับ
อ๋อยังครับก็ก็ทุกคนก็ กดกดไลค์แทนว่าเป็น เดี๋ยวถีบถีบให้ครับ
อืม <laughs> เอาก็ว่ากันไปนะครับ
ว่า โลแกนหนูมาแล้วนะครับฉายาผมช่องผม
อืม อืมเอ่อของผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รวมเนื้อรวมตัวรับชมรายการนะครับก็อย่างว่านะครับก็เป็นสโลแกนของแต่ละคนนะครับ ก็ไก่เลี้ยงง่ายไหมครับนี่
อ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกช่องทางอีกอีกธุรกิจหนึ่งครับอ่าเป็นธุรกิจจิ้งหรีดนะครับของเจ๊ใหญ่ครับ
เออ ก็จะไปดูนะครับต่อไปก็จะไปดูธุรกิจของเจ๊ใหญ่นะครับงั้นก็ เอ่อเดี๋ยวเจ๊ใหญ่มานะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับอ่าฝากช่องด้วยนะครับฝากช่อง
ครับฝากช่องหนงไทยถีบเกษตรและล้างพลาสติกนะครับ
อ่า อี พี แรกนะครับอันนี้ก็ฝากกันนะครับขอบคุณที่รวมเนื้อรวมตัวรับชมรายการช่อง
อ่า ครับ ครับครับ
สารพัดรับเพจนจบรายการนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปจะไปดูธุรกิจพื้นบ้านจาก
แล้ว ครับครับ ครับ เจ๊ใหญ่
เจ๊ใหญ่นะครับก็เป็นธุรกิจของการเลี้ยงจิ้งหรีดต่อไปนะครับเดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆนะครับ
ข้างๆบ้านนี่แหละ ครับครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับทั้งช่องทาง
ครับ
YouTube Facebook นะครับอันนี้ก็มาสัมภาษณ์กันเองนะครับ
ครับ
ดูนะครับก็จะมีอะไรหลายเรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องรถไถก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวให้คุณหงต่อไปใน อี พี ที่สองที่สามต่อไป
ครับ ต่อไปก็ จะเป็น การติดตามของน้องใหม่นะครับน้องใหม่ ที่เอ่อ อี
อี พี สอง อี พี สามต่อไปนะครับ
น้องใหม่ครับของรถไถนะครับ
อ๋อ
ผมตั้งชื่อแล้วครับว่าเป็น เออ น้องใหม่ชื่อว่า
อืม
เจสองสองสี่ครับ
อืม
ตัวสองสี่เออนี่แหละผมจำไม่ได้นะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับครับโอเคครับ สวัสดีครับ